แล้วนะคะ นี่เลยค่ะแซ่บแซ่บนะคะ ทานได้3คนนะคะ2ห่อใหญ่เลยนะคะเนี่ยแล้วก็เส้นอีกนะคะแล้วก็เส้น สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้นะคะ พี่ไก่ฟ้าก็จะมาผัดมาม่าทานนะคะ เบื่อข้าวค่ะ ก็มาผัดมาม่าทาน พี่ไก่ฟ้าก็มาตักใส่จานนะคะ แบ่งนี่นะคะ เส้นน่าทานนะคะ พี่ไก่ฟ้าไม่ได้ลวกเส้นจนสุกเรียวทุกท่านเลยนะคะ ขอขอบคุณมากเลยนะคะ เข้ามารับชมนะคะ นี่เลยนะคะ มาม่าผัดนะคะ แป๊บเดียวเองสุกแล้วได้ทานแล้วนะคะ ลูกนะคะ2คนนี่ค่ะไข่3ฟองนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ไปทอดเจียวๆนะคะ ทุกอย่างนะคะพี่ไก่ทำสุกแล้วนะคะ นี่เลยค่ะแซ่บแซ่บนะคะ ทานได้3คนนะคะ2ห่อใหญ่เลยนะคะเนี่ยแล้วก็เส้นอีกนะคะแล้วก็เส้นหน่อยนึงนะคะ แล้วก็น้ำตาลนะคะผัดไปให้คลุกๆไปค่ะ ให้ทั่วไปเลยนะคะ แล้วก็ไข่3ฟองนะคะเนื้อเยอะไหมคะเนี่ย สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้นะคะ พี่ไก่ฟ้าก็จะมาผัดมาม่าทานนะคะ เบื่อข้าวค่ะ ก็มาผัดมาม่าทานแล้วก็นี่เลยนะคะ มาม่านะคะ ที่เตรียมไว้นะคะ แล้วก็ ผงปรุงรสของเขารสต้มยำนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันหน่อยเป็นนะคะไข่ก็สุกแล้วนะคะ เป็นมาม่าก็สุกแล้วนะคะ ทุกอย่างสุกหมดเลยค่ะ แล้วก็นี่เลยนะคะ ลูกชิ้นกับเกี๊ยวกุ้งนะคะพี่ไก่ฟ้าแล้วนะคะ นี่เลยค่ะแซ่บแซ่บนะคะ ทานได้3คนนะคะ2ห่อใหญ่เลยนะคะเนี่ยแล้วก็เส้นอีกนะคะแล้วก็เส้นลูกนะคะ2คนนี่ค่ะไข่3ฟองนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ไปทอดเจียวๆนะคะ ทุกอย่างนะคะพี่ไก่ทำสุกค่ะไข่ก็สุกแล้วนะคะ เป็นมาม่าก็สุกแล้วนะคะ ทุกอย่างสุกหมดเลยค่ะ แล้วก็นี่เลยนะคะ ลูกชิ้นกับเกี๊ยวกุ้งนะคะพี่ไก่ฟ้าแล้วก็นี่เลยนะคะ มาม่านะคะ ที่เตรียมไว้นะคะ แล้วก็ ผงปรุงรสของเขารสต้มยำนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันหน่อยไปหมดแล้วนะคะ เหลือแต่ไข่นี่แหละค่ะ ก็เลยเอาไข่ลงไปก่อนนะคะ นี่เลยนะคะ เอาไปผัดผัดนี่ค่ะให้มันสุกสัก 90% นะคะ แล้วก็ไข่3ฟองนะคะเนื้อเยอะไหมคะเนี่ย สุกมากนะคะ พอสุกแป๊บเดียวก็เอาขึ้นนะคะ เส้นก็จะไม่เละนะคะ เวลาเราผัดนะคะ นี่เลยนะคะ ตักใส่จานแล้วค่ะ น่ากินไหมคะ อร่อยอร่อยนะคะ ชิมดูหน่อยนึงนะคะ แล้วก็น้ำตาลนะคะผัดไปให้คลุกๆไปค่ะ ให้ทั่วไปเลยนะหน่อยนึงนะคะ แล้วก็น้ำตาลนะคะผัดไปให้คลุกๆไปค่ะ ให้ทั่วไปเลยนะคะแล้วก็ไข่3ฟองนะคะเนื้อเยอะไหมคะเนี่ย แล้วก็ไข่3ฟองนะคะเห็นไหมเยอะไหมคะเนี่ย ไก่ฟ้าก็ขอขอบคุณนะคะ เพื่อนๆทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ แล้วก็ให้การสนับสนุนพี่ไก่ฟ้านะคะ ในทุกๆวันนะคะ ขอขอบคุณมากเลยนะคะ เพื่อนๆทั้งเพื่อนลูกนะคะ2คนค่ะไข่3ฟองนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ไปทอดเจียวๆนะคะ ทุกอย่างนะคะพี่ไก่ทำสุกไว้หมดแล้วนะคะ เหลือแต่ไข่นี่แหละค่ะ ก็เลยเอาไข่ลงไปก่อนนะคะ นี่เลยนะคะ เอาไปผัดๆนี่ค่ะให้มันสุกสัก 90% นะคะ ไก่ฟ้าก็ขอขอบคุณนะคะ เพื่อนๆทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ แล้วก็ให้การสนับสนุนพี่ไก่ฟ้านะคะ ในทุกๆวันนะคะ ขอขอบคุณมากเลยนะคะ เพื่อนๆทั้งเพื่อนมากนะคะ พอสุกแป๊บเดียวก็เอาขึ้นนะคะ เส้นก็จะไม่เละนะคะ เวลาเราผัดนะคะ นี่เลยนะคะ ตักใส่จานแล้วค่ะ น่ากินไหมคะ อร่อยอร่อยนะคะ ชิมดูลูกนะคะ2คนค่ะไข่3ฟองนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ไปทอดเจียวๆนะคะ ทุกอย่างนะคะพี่ไก่ทำสุก สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้นะคะ พี่ไก่ฟ้าก็จะมาผัดมาม่าทานนะคะ เบื่อข้าวค่ะ ก็มาผัดมาม่าทานไปหมดแล้วนะคะ เหลือแต่ไข่นี่แหละค่ะ ก็เลยเอาไข่ลงไปก่อนนะคะ นี่เลยนะคะ เอาไปผัดๆนี่ค่ะให้มันสุกสัก 90% นะคะไปหมดแล้วนะคะ เหลือแต่ไข่นี่แหละค่ะ ก็เลยเอาไข่ลงไปก่อนนะคะ นี่เลยนะคะ เอาไปผัดๆนี่ค่ะให้มันสุกสัก 90% นะคะ มากนะคะ พอสุกแป๊บเดียวก็เอาขึ้นนะคะ เส้นก็จะไม่เละนะคะ เวลาเราผัดนะคะ นี่เลยนะคะ ตักใส่จานแล้วค่ะ น่ากินไหมคะ อร่อยอร่อยนะคะ ชิมดูหมดแล้วนะคะ เหลือแต่ไข่นี่แหละค่ะ ก็เลยเอาไข่ลงไปก่อนนะคะ นี่เลยนะคะ เอาไปผัดๆนี่ค่ะให้มันสุกสัก 90% นะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้นะคะ พี่ไก่ฟ้าก็จะมาผัดมาม่าทานนะคะ เบื่อข้าวค่ะ ก็มาผัดมาม่าทาน หมดแล้วนะคะ เหลือแต่ไข่นี่แหละค่ะ ก็เลยเอาไข่ลงไปก่อนนะคะ นี่เลยนะคะ เอาไปผัดๆนี่ค่ะให้มันสุกสัก 90% นะคะ แล้วก็นี่เลยนะคะมาม่านะคะ ที่เตรียมไว้นะคะ แล้วก็ ผงปรุงรสของเขารสต้มยำนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันหอยเป็นแล้วก็นี่เลยนะคะ มาม่านะคะ ที่เตรียมไว้นะคะ แล้วก็ ผงปรุงรสของเขารสต้มยำนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันหอยเป็นค่ะไข่ก็สุกแล้วนะคะ เป็นมาม่าก็สุกแล้วนะคะ ทุกอย่างสุกหมดเลยค่ะ แล้วก็นี่เลยนะคะ ลูกชิ้นกับเกี๊ยวกุ้งนะคะอีไก่ฟ้าเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่เพื่อนใน Facebook นะคะ ขอบคุณมากนะคะ แล้วก็เพื่อนทำคลิปลวกลูกชิ้นพร้อมเส้นมาม่าแล้วก็เกี๊ยวกุ้งเข้าไปใส่ไมโครเวฟก็สุกหมดแล้วทุกอย่างนะคะ ก็เลยเอามาผัดรวมกันนี่แหละค่ะสุกมากนะคะ พอสุกแป๊บเดียวก็เอาขึ้นนะคะ เส้นก็จะไม่เละนะคะ เวลาเราผัดนะคะ นี่เลยนะคะ ตักใส่จานแล้วค่ะ น่ากินไหมคะ อร่อยอร่อยนะคะ ชิมดู พี่ไก่ฟ้าก็มาตักใส่จานนะคะ แบ่งนี่นะคะ เส้นน่าทานนะคะ พี่ไก่ฟ้าไม่ได้ลวกเส้นจนสุก สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้นะคะ พี่ไก่ฟ้าก็จะมาผัดมาม่าทานนะคะ เบื่อข้าวค่ะ ก็มาผัดมาม่าทานแล้วนะคะ นี่เลยค่ะแซ่บแซ่บนะคะ ทานได้3คนนะคะ2ห่อใหญ่เลยนะคะเนี่ยแล้วก็เส้นอีกนะคะแล้วก็เส้นแป๊บเดียวค่ะนะดูสิคะน่าทานไหมแป๊บเดียวเองค่ะ เราก็ได้กินมาม่าผัดแล้วค่ะ สุกแล้วค่ะนี่ค่ะเห็นไหมคะสุกมากนะคะ พอสุกแป๊บเดียวก็เอาขึ้นนะคะ เส้นก็จะไม่เละนะคะ เวลาเราผัดนะคะ นี่เลยนะคะ ตักใส่จานแล้วค่ะ น่ากินไหมคะอร่อยอร่อยนะคะ ชิมดู สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้นะคะ พี่ไก่ฟ้าก็จะมาผัดมาม่าทานนะคะ เบื่อข้าวค่ะ ก็มาผัดมาม่าทานเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่เพื่อนใน Facebook นะคะ ขอบคุณมากนะคะ แล้วก็เพื่อนทำคลิป พี่ไก่ฟ้าก็มาตักใส่จานนะคะ แบ่งนี่นะคะ เส้นน่าทานนะคะ พี่ไก่ฟ้าไม่ได้ลวกเส้นจนสุกค่ะไข่ก็สุกแล้วนะคะ เป็นมาม่าก็สุกแล้วนะคะ ทุกอย่างสุกหมดเลยค่ะ แล้วก็นี่เลยนะคะ ลูกชิ้นกับเกี๊ยวกุ้งนะคะพี่ไก่ฟ้าเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่เพื่อนใน Facebook นะคะ ขอบคุณมากนะคะ แล้วก็เพื่อนทำคลิปกับลูกนะคะ2คนนี่ค่ะไข่3ฟองนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ไปทอดเจียวๆนะคะ ทุกอย่างนะคะพี่ไก่ทำสุกเรียวทุกท่านเลยนะคะ ขอขอบคุณมากเลยนะคะ เข้ามารับชมนะคะ นี่เลยนะคะ มาม่าผัดนะคะ แป๊บเดียวเองสุกแล้วได้ทานแล้วนะคะ มากนะคะ พอสุกแป๊บเดียวก็เอาขึ้นนะคะ เส้นก็จะไม่เละนะคะ เวลาเราผัดนะคะ นี่เลยนะคะ ตักใส่จานแล้วค่ะ น่ากินไหมคะอร่อยอร่อยนะคะ ชิมดู พี่ไก่ฟ้าก็มาตักใส่จานนะคะ แบ่งนี่นะคะ เส้นน่าทานนะคะ พี่ไก่ฟ้าไม่ได้ลวกเส้นจนสุกเรียวทุกท่านเลยนะคะ ขอขอบคุณมากเลยนะคะ เข้ามารับชมนะคะ นี่เลยนะคะ มาม่าผัดนะคะ แป๊บเดียวเองสุกแล้วได้ทานแล้วนะคะ กับลูกนะคะ2คนนี่ค่ะไข่3ฟองนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ไปทอดเจียวๆนะคะ ทุกอย่างนะคะพี่ไก่ทำสุกแล้วนะคะ นี่เลยค่ะแซ่บแซ่บนะคะ ทานได้3คนนะคะ2ห่อใหญ่เลยนะคะเนี่ยแล้วก็เส้นอีกนะคะแล้วก็เส้นแล้วก็นี่เลยนะคะ มาม่านะคะ ที่เตรียมไว้นะคะ แล้วก็ ผงปรุงรสของเขารสต้มยำนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันหน่อยไป แล้วก็ไข่3ฟองนะคะเนื้อเยอะไหมคะเนี่ย สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้นะคะ พี่ไก่ฟ้าก็จะมาผัดมาม่าทานนะคะ เบื่อข้าวค่ะ ก็มาผัดมาม่าทานแล้วก็นี่เลยนะคะมาม่านะคะ ที่เตรียมไว้นะคะ แล้วก็ ผงปรุงรสของเขารสต้มยำนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันหน่อยเป็นมากนะคะ พอสุกแป๊บเดียวก็เอาขึ้นนะคะ เส้นก็จะไม่เละนะคะ เวลาเราผัดนะคะ นี่เลยนะคะ ตักใส่จานแล้วค่ะ น่ากินไหมคะ อร่อยอร่อยนะคะ ชิมดูแล้วก็นี่เลยนะคะ มาม่านะคะ ที่เตรียมไว้นะคะ แล้วก็ ผงปรุงรสของเขารสต้มยำนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันหน่อยไป พี่ไก่ฟ้าก็มาตักใส่จานนะคะ แบ่งนี่นะคะ เส้นน่าทานนะคะ พี่ไก่ฟ้าไม่ได้ลวกเส้นจนสุกลูกนะคะ2 คนค่ะไข่3 ฟองนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ไปทอดเจียวๆนะคะ ทุกอย่างนะคะ พี่ไก่ทำสุก แป๊บเดียวค่ะนะ ดูสิคะน่าทานไหมแป๊บเดียวเองค่ะ เราก็ได้กินมาม่าผัดแล้วค่ะ สุกแล้วค่ะนี่ค่ะ เห็นไหมคะ แป๊บเดียวค่ะนะ ดูสิคะน่าทานไหมแป๊บเดียวเองค่ะ เราก็ได้กินมาม่าผัดแล้วค่ะ สุกแล้วค่ะนี่ค่ะ เห็นไหมคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้นะคะ พี่ไก่ฟ้าก็